เช่นถ้ามีเบี้ยยังชีพอยู่แล้ว 700บาทก็บวกอีก
ก็หักไป โอเค
2,300 นะครับมันจะเป็นโจทย์นี้และยืนยันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรู้ทันสิทธิ์รักษาสวัสดิการกับผมช่องทนายแจ้งข่าวนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับข่าวที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับเขาบอกว่าจะไม่เพิ่มเบี้ยนะครับแต่จะเติมเงินให้ฟังดูก็แปลกๆนะครับก็คือคนไทยทุกคนนะครับโดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุถ้าเกิดว่ารายได้ต่อเดือนนะครับต่ำกว่า 3,000 บาทรัฐบาลก็จะเติมเงินให้จนถึง 3,000 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุนะครับแต่ละท่านก็จะได้รับไม่เท่ากันนะครับโดยนโยบายนี้ผมมองแล้วมันน่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์มีทั้งหมด 3.4 ล้านคนนะครับแล้วก็ใช้งบประมาณ 50,000 ล้านบาทนะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่ารัฐบาลไทยเงินแค่นี้นะครับมีแจกอย่างแน่นอนนะครับข่าวหรือข้อมูลนี้นะครับมาจากสถานีโทรทัศน์ MCOT HD ช่อง 30 นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับภาษาชาวบ้านเขาก็เรียกว่าช่อง 9 นั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณคลิปมาณที่นี้ด้วยนะครับ
เราไม่ได้ปรับเพิ่มในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่เรามีนโยบายคนไทยไร้จน ซึ่งก็คือการทำเรื่องของ minimum income guarantee คือยืนยันว่าประชาชนคนไทยเนี่ยอย่างน้อยต่อเดือนต้องมีรายได้ต่อเดือนเนี่ย 3,000 บาท คือเส้นความยากจนอยู่ที่ 3,000 กับ 74 บาทนะครับใครที่ต่ำกว่านี้เราจะเติมให้จนเต็ม 3,000 บาท ถ้าท่านมีรายได้ต่อวันไม่ถึง100เนี่ยต้องมีวันละ100เพื่อให้มีอาหารมื้อถัดไป ผู้สูงอายุถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุตายายสองคนไม่มีรายได้เลยก็ได้
ที่ไม่มีรายได้เลย
3,000 บาทเต็มๆ
ต่อเดือน
นะครับแต่ 3,000 บาทนี้เนี่ยต้องคิดรวมกับเบี้ยยังชีพที่มีอยู่นะครับเช่นถ้ามีเบี้ยยังชีพอยู่แล้ว 700 บาทก็บวกอีก
ครับ ก็หักไป โอเค
2,300 นะครับมันจะเป็นโจทย์นี้และยืนยันนะครับ
อันนี้มันเป็นนโยบายอะไรคุณจุลพันธ์
การช่วย มันคือ minimum income guarantee
โอเค
นะครับ
แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าเขามีรายได้เท่าไหร่
มันคือ UBI ทุกคนจะต้องไฟล์ภาษีและต้องสามารถชี้แจงรายรับของตนได้กระบวนการรัฐจะต้องมาดู
อันนี้มันคือ negative income tax ที่พูดกันใช่ไหม
ยังไม่ถึงจุดนั้น
โอเค
ยังไม่ถึงจุดนั้น
เอาเป็นว่าเรามีเส้นความยากจน
ถูกต้อง
3,000 บาทต่อเดือนใครที่ต่ำกว่า 3,000 เราเติมให้
ใช่ครับ
แต่เราต้องรู้ว่าเขามีรายได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ถูกต้องเขาต้องแจ้งภาษีเขาต้องแจ้งรายได้เขาต้อง register และแจ้งรายได้ต่อเราสองคือเราไม่สามารถช่วยทุกคน
เขาต้องมา register มาขึ้นให้มัน
อาจารย์วีระ มีรายได้สูง
ผมไม่รับความช่วยเหลืออยู่แล้วครับ
ผมก็ไม่พร้อม
ปกติผมก็ไม่เคยรับความช่วยเหลือรัฐบาลก็ไม่เคยช่วยเหลืออะไรผมอยู่แล้วครับ
ผมเป็นรัฐผม ก็ไม่พร้อมที่จะช่วยอาจารย์วีระเหมือนกัน
อาจารย์คนละครึ่งอาจารย์ก็ได้ใช้นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
คนละครึ่งให้
คนละครึ่งพลัสก็ได้ใช้นะ
คนละครึ่งให้มา
ค่ะ
2,400 ผมใช้ไปแค่ ยังไม่ถึงผมใช้ไปแค่1,000 เดียว
ใช้ไม่ครบ
ใช้ไม่ครบใช้ไม่ทันอ่ะใช้ไม่ทัน
สำหรับเพื่อไทยเนี่ยเราช่วยคนที่อ่อนแอครับ
โอเคคราวนี้จำนวนมันต้องประมาณสักเท่าไหร่คน
เราต้องครับ 3.4 ล้านคนแต่ว่า include ทั้งหมดนะ 3.4 ล้านคนที่ยังต่ำกว่าเส้นความยากจน
อ๋อตอนนี้เรารู้ว่ามีอยู่ประมาณ4 ล้านเอาตัวเลขกลมๆ4 ล้านคน 3.4
3.4 exact มาจากตัวเลขของสภาพัฒน์
โอเค โอเคคราวนี้อันเนี้ย
นะครับแต่ว่าในนี้มีทั้งผู้สูงอายุและมีทั้งคนอื่นๆและผู้พิการด้วย
โอเค คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้เงินต่อปีสักเท่าไหร่ที่คำนวณไว้
คือมันจะมีความทับซ้อนกับงบประมาณที่อยู่ในกองทุนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเราใช้ทั้งสองตัวเป็นนกลไกในการเคลื่อนถ้าถามว่าใช้งบประมาณเพิ่มมากเท่าไหร่ประมาณ 50,000 ล้าน
ประมาณ 50,000 ล้านสำหรับโปรเจกต์นี้
สำหรับโปรเจกต์นี้